มาอีกแล้ว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แว่นตาบาทหนึ่งอีกแล้วจ้าพี่น้อง บาทเดียวเท่านั้น อ๋อ อยู่สมุทรปราการนิดเดียวยังถึงมาเร็ว อุ้ย ฮารุฮาราเหมือนเดิมจ้า มีสีดำแล้วก็มีสีขาว <laughs> เลือดแต่เนี่ยมาเห็นหุงว่าจะใส่คอนแทคเลนส์ สวยจ้า สีขาวสวยๆจ้า สีดำ สีดำอันเก่า เลิศหรูอลังการ ฉันมีขาวและดำแล้วนะจ๊ะสองบาท อันละบาท อันละบาท <laughs>